สวัสดีค่ะ ครูใบเฟิร์นนักกิจกรรมบำบัดค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาทุกท่านนะคะ มาออกกำลังกายกล้ามเนื้อที่ใช้ในการพูดและการกลืนค่ะ ถามว่าใครออกกำลังกายนี้ได้บ้างนะคะ อย่างแรกค่ะก็คือในเด็กนะคะที่มีปัญหากล้ามเนื้อนะคะ อย่างเช่น ถึงวัยที่น้ำลายเนี่ยจะไม่ไหลแล้ว แต่เขายังมีน้ำลายไหลอยู่เนาะ หรือว่าในบางคนเนี่ยเคี้ยวอาหารหรือว่าแบบกลืนอาหารไม่ค่อยปลอดภัยแล้วก็ไม่แข็งแรงนะคะ อันนี้ก็สามารถออกกำลังกายได้ด้วยในเด็กนะคะ อย่างที่สองค่ะ ผู้ที่มีภาวะกลืนลำบากหรือว่ากลืนสำลักนั่นเองนะคะ สามค่ะ ผู้สูงอายุค่ะ เราก็จะเป็นการส่งเสริมแล้วก็ป้องกันนะคะ ภาวะกลืนลำบากที่อาจเกิดขึ้นจากความเสื่อมของกล้ามเนื้อ จากการที่เรามีอายุมากขึ้นนั่นเองค่ะ มาค่ะ มาออกกำลังกายไปพร้อมกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการออกกำลังกายเบื้องต้นนะคะ ที่สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ อ๋อๆรวมถึงในเด็กนะคะ ที่มีปัญหาด้านการพูดด้วย การออกกำลังกายนี้ก็จะช่วยเขาได้ให้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่ท่าที่หนึ่งเลยนะคะ
ท่าที่หนึ่ง ก้มศีรษะค้างไว้ห้าวินาที สลับกับเงยศีรษะ ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่สอง หันศีรษะไปทางด้านซ้าย ค้างไว้ห้าวินาที สลับกับด้านขวา ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่สาม ก้มศีรษะเอียงไปทางด้านซ้าย ค้างไว้ห้าวินาที สลับกับด้านขวา ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่สี่ ยักไหล่ทั้งสองข้างพร้อมกัน ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่ห้า อ้าปากให้กว้างที่สุด ค้างไว้ห้าวินาที ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่หก ขยับขากรรไกรไปทางด้านซ้ายสลับกับด้านขวา ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่เจ็ด เม้มริมฝีปากแน่น ค้างไว้ห้าวินาที ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่แปด เม้มและเปิดปากให้เสียงดังเป๊าะ ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่เก้า ออกเสียง อา ให้ดังและยาวที่สุด ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่สิบ ออกเสียง อู ให้ดังและยาวที่สุด ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่สิบเอ็ด ออกเสียง อี ให้ดังและยาวที่สุด ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่สิบสอง กักลมไว้ในปากให้แก้มป่องและค่อยๆเป่าออก ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่สิบสาม กักลมไว้ในปาก ขยับไปทางด้านซ้ายสลับกับขวา ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าที่สิบสี่ แลบลิ้นให้ยาวที่สุด ค้างไว้ ห้า วินาที ท่าที่สิบห้า แลบลิ้นไปแตะมุมปากด้านซ้าย สลับกับด้านขวา ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าที่สิบหก แลบลิ้นไปแตะมุมปากด้านบน สลับกับด้านล่าง ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าที่สิบเจ็ด ออกเสียงลาลาลา
ลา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 
คาคาคา
คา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 
และคาลาคาลาคาลา
คาลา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 
ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าที่สิบแปด ก้มศีรษะมองกระดุมเม็ดบน ต้านแรงกับกำปั้นใต้คาง ค้างไว้ ห้า วินาที ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าที่สิบเก้า ออกแรงดันมือเข้าหากัน พร้อมกับออกเสียง ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าที่ยี่สิบ ออกเสียง อี จากต่ำไปหาสูง และจากสูงไปหาต่ำ ทำซ้ำ สิบ ครั้ง
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นการออกกำลังกายพื้นฐานนะคะ คร่าวๆที่ให้ทุกคนนะคะทำได้ที่บ้านค่ะ ลองไปออกกำลังกายกันดูนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยป้องกันด้านการสำลักได้นะคะ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อที่ใช้ในการกลืนและการพูดเนี่ยกลับมามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณครูใบเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้าค่ะ